นี่นะครับข้างหลังก็จะเป็นรูปมังกรนะบอกเลยว่าสวยมากครับซ่อนเกาะด้วยเห็นไหมหัวข้างหลังเป็นรูปมังกรแล้วเป็นชุดแบบจอมพลฤดูหนาวคุณผู้ชมแบบ สวยงามมาก
หากท่านกำลังมองหาเว็บขาย ID เกม ไอเทมโค้ดเกม บัตรไกหน้าเชล บัตรเติมเกมออนไลน์ ผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับ ขั้นเทพ ไม่โกงไม่เกรียน100%แน่นอน ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับท่านผู้ชม
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับ มาอยู่กับผมปานนท์จากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วครับคุณผู้ชมนี่ครับเดาะบอลโชว์ไปหนึ่ง step ครับเป็นไงล่ะเฮ้ย มาเหมือนลอยเว้ย <laughs> ก็วันนี้นะครับก็มีกิจกรรมสายฟรีมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็คือจริงๆมันต้องเข้าตั้งแต่เที่ยงคืนแล้วล่ะแต่ว่าเขาเพิ่งเอาเข้านะครับนี่เลยคือกิจกรรมนี้นะครับท่านผู้ชม Log In นะครับเป็นกิจกรรม Log In นะครับท่านผู้ชม อะไรเนี่ยกิจกรรมอ่านชื่อไม่ออกเอาว่า login แล้วกันนะครับคุณผู้ชมก็คือ login นะครับรับของรางวัลนะครับก็จะมีตั้งแต่ login วันแรกนะครับรับแผ่นป้ายนะครับ login 3วันก็คือ login แบบว่าไม่หยุดเลย3วันอะรับเป็นป้ายชื่อนะครับ login นะครับเอ้ากดโดนเฉยนี่ครับ login นะครับกี่วัน5วันนะครับรับเป็นร่มชูชีพ snow นะครับคือร่มรูป snow นะครับคุณผู้ชมเป็นกิจกรรมคริสต์มาสแต่พิเศษสุดเลยครับคุณผู้ชมนี้ login ถึง7วันนะครับรับไปเลยนะครับชุดนี้นะครับชุดคอมมานเดอร์นะครับชุดย้อมสีนะครับ หัวของแยกน้ำแข็งบน หลังของเขาอ๋อ นี่นะครับข้างหลังก็จะเป็นรูปมังกรนะบอกเลยว่าสวยมากครับซ่อนเกาะด้วยเห็นไหมหัวข้างหลังเป็นรูปมังกรแล้วเป็นชุดแบบจอมพลฤดูหนาวคุณผู้ชมแบบ สวยงามมากจริงชุดเนี้ยได้ครบชุดนะครับครบเซตนะครับเดี๋ยวพี่เอารูปขึ้นให้ดูนี่ครับตามนี้เลยก็คือจริงๆได้ครบเซตแต่พอดีว่า GM เขาเข้าไม่หมดนะครับก็ไม่ต้องห่วงนะครับยังไงก็ได้ครบนะครับเดี๋ยวเขาเอาเข้ามาที่หลังนะครับเราแค่ต้องทำหน้าที่ในการ login นะครับก็คือ login ทุกวันแล้วก็ห้ามขาดนะครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดเราไม่ login เราก็จะไม่ได้นะครับนี่อย่างเงี้ย login วันนี้ครับกดรับไปเลยนี่เมื่อเรา login ครบวันไหนครับเราก็สามารถกดรับได้ในวันนั้นๆนะคุณผู้ชมก็จะเปลี่ยนรูปเป็นหิมะก็ได้แต่ผมขอไม่เปลี่ยนแล้วกันผมยังยึดติดกับ rank ฮิริอยู่นะครับคุณผู้ชมก็คือหมดระยะเวลากิจกรรมวันที่30นะครับก็คือสิ้นเดือนครับซึ่งวันนี้นะครับเป็นวันที่21นะครับ7วันก็28ก็คือสามารถ login เกินได้คือว่าลืมก็ได้นะครับลืมได้ประมาณ 2-3 วันนะแต่ได้เช้าคนอื่นนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเป็นไปได้อย่าลืมนะครับอย่าลืมเข้ามารับกันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้บอกเลยว่าคุ้มมากครับแบบโอ้โหเป็นไง ปกติสุ่มกันไปเท่าไหร่ล่ะครับหมดกันไปหลายบาทเลยใช่ไหมที่ว่าเป็นสีเขียวโอ้โหเป็นไงพอมาใส่กับคริสโตโรนัลโดโอ้โห skill เข้ากันมากเป็นไงล่ะครับคุณผู้ชม บอกเลยว่าสุดจัด แต่ผมสงสัยมากผมเห็นคนนึงมันใช้ skill นี้ได้นะสมมติไอ้ท่าเต้นของโรนัลโดที่ว่าดึงนี่ขึ้นมาในเกมตอนยิงจบอะ ผมสงสัยคือมันได้ได้ไงหรือว่าต้องใส่ชุดให้ครบนะคุณผู้ชมต้องมีชุดโรนัลโดถึงจะใช้ได้นะเห็นปะเท่มากนะท่ามันอะแบบว่าอยากได้มันท่าตอนชนะบูย่ามากคุณผู้ชม บอกเลยว่าชุดนี้แจกแน่นอนนะคุณผู้ชมครบเซตนะครับใครที่แบบว่าเป็นสายฟรีมีเฮแน่นอนนะครับคุณผู้ชม ก็ GM เราใจดีอยู่แล้วคุณผู้ชมคือ Garenafreifire ใครว่า GM ไม่ใจดี GM ใจดีจะตายนะครับใจจริงๆ <laughs> ส่วนนี้ก็ผมใส่กระเป๋าของนี่อยู่นะครับผมก็ว่าจะเปลี่ยนแล้วคุณผู้ชมเปลี่ยนกลับดีกว่านะ กลับไปใส่กระเป๋านี้ดีกว่าถามว่าทำไมครับพี่เพราะว่า พี่ว่ามันรกไปหน่อยตอนพี่ใส่นะครับมันรกไปนะครับจริงๆก็อยากใส่กระเป๋าปีกแต่มันก็รกนะ จริงๆกระเป๋าที่มีเยอะนะครับแต่ผมไม่ค่อยได้ใส่อะไรเพราะมันรกนะคุณผู้ชม มันค่อนข้างจะรกไปหน่อย ส่วนอีกเรื่องที่อยากจะพูดนะครับคุณผู้ชมก็คือ rank จะรีแล้วนี่ครับ ใครที่อยากเก็บ rank กับผมนะครับ 4v4 นี้ยังไม่รีนะครับแต่ว่าใครที่อยากเก็บ rank Heroic กับผมนะครับ rank จะรีวันที่23นี้นะครับคุณผู้ชมเตรียมตัวได้เลยเดี๋ยวเราจะได้ขึ้นแดงไปด้วยกันครับซีซั่น18นะคุณผู้ชมเอ้ย19นี่เนอะ ก็เป็นว่าเราจะขึ้นแดงไปด้วยกันนะคุณผู้ชมใครที่อยากเก็บ rank กับผมในเกมพร้อมนะครับเกมตัวคุณผู้ชมคือแบบว่าเราได้เก็บ rank กันแน่นอนนะครับถามว่าพี่ครับแล้วจะเก็บ rank กับพี่ได้ไงก็คือพี่ stream นะครับท่านผู้ชมคือบอกก่อนว่า พี่ stream นะครับทุกวันนี้พี่ก็ stream อยู่นะครับแต่พี่ stream อยู่ช่อง2นะครับก็คือช่อง pjtpe 2นี่เลยพี่ขึ้นให้ดูที่หน้าจอนะครับก็คือพี่ stream อยู่ช่องนี้นะครับเห็นว่าโลโก้เป็นรูปกระต่ายน้อยเลยนะท่านผู้ชมก็คือเอกลักษณ์เลยหลักๆพี่ stream อยู่ช่องนี้นะถ้าใครที่อยากเล่นเกมกับพี่อยากเก็บ rank กับพี่หรือว่าตอนนี้ดัน rank 44อยู่รอ rank แดงรีนะครับถ้าเกิด rank Heroic ธรรมดารีปุ๊บพี่ก็จะไปเก็บ rank ธรรมดาพาทุกคนลงไปบวกนะครับลงไป ลงแดงกันเหมือนปกตินะครับก็คือจะไปเล่นแบบเก็บ rank นะก็คือ1ตาเว้น1ตาถ้าเกิดใครที่ อยากเล่นเกมกับพี่สามารถไปติดตามช่องนี้ไว้ได้นะครับช่อง pjtpe 2นะครับคุณผู้ชมเป็นช่องของพี่เหมือนกันนะครับเป็นช่องที่เปลี่ยนชื่อมานะครับคุณผู้ชมหรือถ้าเกิดใครพิมพ์หาไม่ถูกเข้าไม่ถูกนะครับนี่เลยครับคุณผู้ชมเข้ามาในช่องพี่นะช่องหลักนะครับแล้วกดตรงคำว่าเกี่ยวกับเห็นปะไม่ได้เขียนว่า pjtpe 2นะครับนี่กดตรงนั้นก็จะเด้งไปที่ช่อง pjtpe 2นะครับหรือไม่ก็ถ้าเกิดใครนะครับเล่นเฟซนะครับอยากอยู่กลุ่มเดียวกับพี่พี่ครับพี่มีกลุ่มเฟซไหมมีกลุ่มเฟซให้ผมเข้าหรือเปล่าก็นี่เลยครับกลุ่ม pjtpe นะครับ @freefire นะครับเป็นกลุ่มของพี่เองก็สมาชิกมีแค่600คนเอง <laughs> ไม่ค่อยมีคนเข้าเลยเอ้า ข้อความเข้าอีกแล้วไม่ค่อยมีคนเข้าเลยนะผู้ชมก็ถ้าเกิดใครที่ เล่นเฟซอ่ะคือเข้ากลุ่มพี่หน่อยเถอะ <laughs> สามารถโพสต์ได้ไม่จำกัดนะครับไม่มีจำกัดโพสต์นะครับจะโพสต์อะไรก็ได้นะครับแต่ว่าขอให้เกี่ยวกับเกมนิดนึงอย่าโพสต์ดักพาร์ทอย่าโพสต์แบบ หลอกลวง18บวกนะพี่จะแบนนะครับก็มีกฎของกลุ่มเขียนอยู่นะครับก็คือหลักๆอยากโพสต์อะไรดราม่านู่นนี่นั่นได้หมดนะครับผู้ชมขอแค่เกี่ยวกับเกมก็พอจะลงเกมอะไรก็ได้หรือจะแชร์ stream ใครมาก็ได้นะครับพี่ไม่ว่านะครับก็อยากให้ทุกคนเข้ากลุ่มพี่กันนะครับก็ถ้าเกิดใครไม่รู้จะเข้ายังไงก็ กดตรงเกี่ยวกับครับนี่ครับมีชื่อกลุ่มอยู่กดได้เลยครับหรือถ้าเกิดใครเล่นในคอม กดตรงภาพปกของผมได้นะครับภาพปกช่องมันจะมีรูปเฟซอยู่นั่นแหละกดตรงนั้นจะลิงก์เข้ากลุ่มพี่โดยตรงเลยนะครับคุณผู้ชมก็ ฝากกันไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมครับเนี่ย login รับของฟรีก็อย่าลืมรับกันนะส่วนนี้คือที่พี่ไม่แลกกระเป๋าเพราะว่า ขี้เกียจไปเก็บโทเค็นนะครับคุณผู้ชมก็คือหลักๆพี่ก็ไม่ได้ใช้เลยพี่ก็เลยมาแลกเป็นตั๋วฟรีไปสุ่มปืนแทนนะครับ ก็ถ้าเกิดใครนะครับไม่อยากพลาดกิจกรรมดีๆหรือไม่อยากพลาดคลิปสายฟรีก็ติดตามช่องพี่ไว้นะครับและถ้าเกิดใครนะครับอยากเล่นเกมกับพี่ แนะนำ pjtpe 2ครับคุณผู้ชม มี stream ทุกวันที่พี่ว่างนะครับท่านผู้ชม <laughs> วันไหนไม่ stream ก็คือไม่ว่าง donate ขึ้นจอได้นะครับ แล้วก็ ถามว่าพี่จะสร้างห้อง stream แบบสร้างห้องเล่นกันไหมก็ยังนะครับสำหรับช่อง pjtpe 2 จะเป็น stream เก็บ rank กับ stream เล่นกับคนดูนะครับคุณผู้ชมถ้าสร้างห้องนี้พี่จะมาสร้างในช่องนี้นะแต่ว่ารอพี่มีงบก่อนคือจะสร้างห้องทีมันต้องมีงบอะคือแบบมันต้องมีงบเข้าใจว่าถ้าว่างจริงๆปีใหม่พี่อาจจะสร้างห้องแบบ stream สร้างห้องนะในช่องนี้นะครับช่องหลักนะครับเพราะว่าบัตรสร้างห้องพี่มีเยอะในกรณีนั้นนะครับก็คือแบบ มันขายใครไม่ได้พี่จะเก็บไว้เนี่ย53ใบกว่าถึงปีใหม่ก็คง100ใบพอดีนะครับพี่ก็จะมาสร้างห้องให้เล่นกันในช่องหลักนี่แหละก็กดติดตามไว้แล้วกันนะครับก็ เอาว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยบ๊ายบายไปละ หุงข้าวก่อน